สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาพามาดูนะครับ จุดเด็ดอีกหนึ่งจุดนะครับของเจ้า Commander 250 นะครับ X Cross นะครับ ก็คือเจ้า นี่ครับปีกนกครับปีกนกไออาร์มตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมีการดาม ด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับดามเป็นตัว V เข้าไปด้านในเห็นไหมครับ นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยังทำสี powder coat มาให้นะครับ อีกหนึ่งจุดก็คือโช้คนะครับ สามารถปรับยกได้นะครับสองระดับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งจุดด้านหลังนะครับ อีกหนึ่งจุดด้านหลังนะครับของเจ้า ATV Commander 210 X Cross นะครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับเขาจะมีตัวดามนะครับตัวเนี้ยตัวดามเพื่อให้ ไปหลังนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับผมอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดนะครับของเจ้า Commander 250 X Cross ทุกรายละเอียดเขาใส่ใจจริง ๆ เลยนะครับผมสุดยอด X Cross สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาพามาดูนะครับ จุดเด็ดอีกหนึ่งจุดนะครับของเจ้า Commander 250 นะครับ X Cross นะครับ ก็คือเจ้า นี่ครับปีกนกครับปีกนกไออาร์มตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมีการดาม ด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับดามเป็นตัว V เข้าไปด้านในเห็นไหมครับ นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยังทำสี powder coat มาให้นะครับ อีกหนึ่งจุดก็คือโช้คนะครับ สามารถปรับยกได้นะครับสองระดับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งจุดด้านหลังนะครับ อีกหนึ่งจุดด้านหลังนะครับของเจ้า ATV Commander 210 X Cross นะครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับเขาจะมีตัวดามนะครับตัวเนี้ยตัวดามเพื่อให้ ไปหลังนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับผมอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดนะครับของเจ้า Commander 250 X Cross ทุกรายละเอียดเขาใส่ใจจริง ๆ เลยนะครับผมสุดยอด X Cross